ปีนี้เป็นปีแห่งความหวังของใครหลายคนนะคะหนึ่งในการเติมพลังตามความเชื่อก็คือการไปปักหลักรอชมพระอาทิตย์ขึ้นที่เป็นแสงแรกของปีค่ะจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านจังหวัดนครพนมนะคะมีนักท่องเที่ยวไปรอชมแสงยามเช้าและร่วมกันทำบุญตักบาตรตามความเชื่อค่ะติดตามจากคุณมายุรีอัครบาลรายงานสดมาจากลานพญาศรีสะศรีสัตตนาคราชจังหวัดนครพนมค่ะเชิญค่ะ
คุณพรวดีคุณจิรชาตาคะสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีมังกรทองค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมแสงแรกที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านจังหวัดนครพนมค่ะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะนักท่องเที่ยวก็ร่วมนับถอยหลังเข้าดาวไปด้วยกันนะคะซึ่งแสงแรกวันนี้นะคะต่างก็ไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่าแสงพระอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมานะคะอยู่ด้านหลังองค์พระยาศรีสัตนาคราชค่ะ นักท่องเที่ยวมารอชมพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณลานพญาศรีสัตนาคราชเขตเทศบาลนครพนมนะคะซึ่งวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นในเวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีหลายคนต่างเก็บภาพความสวยงามไว้เป็นที่ระลึกค่ะเพราะว่าวิวริมโขงของจังหวัดนครพนมนั้นมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะคะคือมองเห็นวิวภูเขาจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนประเทศลาวค่ะจนกลายเป็นที่มาของวลีที่ว่าภูเป็นของเขาวิวเป็นของเราค่ะ ก่อนที่นักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชนจะร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครบอกว่าเพิ่งจะมานครพนมเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าไม่ผิดหวังเพราะว่านครพนมมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ
อยากจะอยู่นครพนม
ประทับใจ
มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ประทับใจทุกอย่างนะคะเพราะว่า
ประทับใจมากเลย
ยังอิจฉาคนนครพนมเลยนะคะ ว่ามีสถานที่ดีๆอย่างนี้นะคะ ทั้งสถานที่ออกกำลังกายแล้วก็วิวก็สวยงามนะคะ ที่เขาพูดกัน นี่สมจริงๆที่เขาบอกว่าภูเขาของเขาแต่วิวของเรา นี่จริงๆนะคะ
ขอให้ ประชาชนทุกท่านของประเทศไทยเลยนะครับโชคดีปีใหม่ในปีมังกร นะครับแล้วก็ให้ทุกคนโชคดีแล้วร่ำร่ำรวยรวยครับขอบคุณมาก
ทำบุญตักบาตรรับพรปีใหม่แล้วนะคะนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถไหว้พระเก้าวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงได้ค่ะนอกจากนี้นครพนมก็ยังมีพระธาตุทั้งแปดองค์นะคะที่ให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะอย่างคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็จะสักการะพระธาตุพนมค่ะคนเกิดวันพุธกลางคืนสามารถสักการะพระธาตุมรุกขนครเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตได้ค่ะ ค่ะคุณพรวดีคุณจิราชาตาคะงานเขาดาวนะคะ Winter Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งถือว่าทางททท.และก็รัฐบาลให้การส่งเสริมเมืองรองนะคะจังหวัดนครพนมถือว่าเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดเมืองรองค่ะที่ได้รับการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็คาดการว่างานเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาน่าจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทก็ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนั้นเตรียมที่จะประชุมหารือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะกำหนดจัดงานเทศกาลหรือว่างานอีเวนต์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจจังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ